ทั่วโลกและไม่ได้มีความรุนแรงเทียบเท่ากับสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือว่าสายพันธุ์อังกฤษนะครับ แต่แน่นอนครับเป็นประเด็นใหญ่ขณะนี้นักข่าวก็ไปถามท่านนายกครับระหว่างที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการฉีดวัคซีนโควิดนอกสถานพยาบาลที่ศูนย์การค้าเอเชียทีค นายกบอกว่ามันก็มีทุกสายพันธุ์นั่นแหละถ้ามันจะเกิดอย่าไปกังวลให้มากนักเลยเป็นได้ก็รักษาได้แต่ขอให้ประชาชนดูแลป้องกันตัวเองไปฟังเสียงนายกช่วงนั้นครับ
ก็มีได้ทุกสายพันธุ์นะถ้ามันจะเกิดเลยนะผมคิดว่าแล้วจะไปกังวลกับมันมากนักเลย ก็ฉีดวัคซีนให้ได้ก่อน นะแล้วก็ถ้าเป็นก็รักษาได้ ดูแลตัวเอง ระวังป้องกันตัวเอง ถ้าไม่ระวังป้องกันตัวเองทำอะไรมันก็ไม่ไม่สำเร็จอะ ไม่ช่วยกันแล้วก็ อย่าไปจับผิดเล็กน้อยก็เสนอมาถามมาก็ต่อไป ว่ารักษาได้
แบบนี้แหละครับนักข่าวก็ถามต่อนะครับในเรื่องของวัคซีนการเมืองที่ยังมีความเห็นต่างกันในพรรคร่วมรัฐบาลจะทำยังไงดีนายกก็หันหน้าไปมองคุณอนุทินที่ยืนอยู่ข้างๆในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมกับตอบคำถามสื่อด้วยความฉุนเฉียวเล็กน้อยนะครับย้ำว่าไม่เห็นมีปัญหาอะไรจะมีปัญหาก็เพราะมีคนยุแยงตะแคงรั่วอยู่แถวนี้นั่นแหละไปดูบรรยากาศครับ
หมดทุกประการผมยืนยันตรงนี้นะต่อหน้าเขาเนี่ยนะเมื่อวานผมก็คุยกับ กับประชาธิปัตย์กับใครอะ ท็อปอะไรนะท็อปใคร อะชาติไทยพัฒนา นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันมีปัญหาเพราะมีคนยุยงตะแคงรั่วอยู่แถวนี้นะ มันมีปัญหาอะไรตรงไหน การจะปรับเปลี่ยนต่างๆผมก็ปรับเปลี่ยนตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข
ส่วนกรณีที่บริษัทเอกชนยื่นข้อเสนอเจรจาซื้อขายวัคซีนซิโนฟาร์ม ยี่สิบ ล้านโดสให้กับรัฐบาลและมีการเผยแพร่ข้อมูลออกไป รัฐบาลจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีหรือไม่อย่างไร นายกก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อไปขออย่ามาถามล่วงหน้า ส่วนบริษัทที่มาติดต่อเป็นทางการแล้วต้องผ่านการขึ้นทะเบียนออ ยอกำลังรอในการเจรจานำเข้า ย้ำว่าต้องเข้าตามช่องทางที่ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายครับ ซึ่งก็เป็นข่าวสำคัญในวันนี้นะครับสำหรับการแถลงของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับการนำเข้าวัคซีนทางเลือกซีโนฟาร์มจากประเทศจีนโดยคาดว่าจะได้มาล็อตแรกนะครับหนึ่งล้านโดสภายในเดือนมิถุนายนนี้ซีโนฟาร์มตัวที่เราจะได้เป็นตัวของปักกิ่งด้วยที่ ดับเบิลยู เอช โอ รับรองแล้ว นอกจากนี้ย้ำนะครับว่าซีโนฟาร์มจะเป็นวัคซีนทางเลือกที่ใครอยากจะฉีดต้องจ่ายเงินเองครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมแถลงความร่วมมือในการนำเข้าวัคซีนโควิดทางเลือกซีโนฟาร์ม โดยบอกว่าหลังจากที่ทราบว่าทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีการเจรจาตกลงกับบริษัทที่ยื่นขอจดทะเบียนวัคซีนทางเลือก ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนที่จะมีทางเลือกมากขึ้น พร้อมบอกว่าทางสาธารณสุขยินดีสนับสนุนเต็มที่ หากจะมีการติดต่อซื้อขายวัคซีนระหว่างราชวิทยาลัยกับหน่วยงานใดทางกระทรวงก็ไม่ขัดข้องครับ
วัคซีนทุกๆรายที่มาขอ ขึ้นทะเบียนส่งเอกสารมาถ้าเอกสารครบก็ขึ้นทะเบียนได้เร็วถ้าเอกสารไม่ครบก็ขอกันไปจนกว่าจะทำให้ทางอย.มีความสบายใจและพอใจว่าวัคซีนมีความปลอดภัยนะครับส่วนเรื่องการติดต่ออย่างไรก็ แล้วแต่ว่าถ้าสามารถลิงก์กันได้ติดต่อกันได้ซื้อขายกันได้ก็ ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่มีปัญหา
ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บอกว่าก่อนหน้านี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้รับความเห็นชอบจากนายกให้เป็นตัวแทนของรัฐบาลไทยในการจัดหาและนำเข้าวัคซีนทางเลือกเพิ่มเติมเพื่อช่วยให้ประชาชนเข้าถึงและได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้เร็วที่สุด จึงได้ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขและอย.นำเข้าวัคซีนทางเลือกซีโนฟาร์มเพื่อมากระจายวัคซีนในสถานการณ์ฉุกเฉินให้ทั่วถึง พอนักข่าวถามว่าอะไรเป็นปัจจัยที่เลือกวัคซีนซีโนฟาร์มนี้คุณหมอบอกว่าง่ายมากเพราะนี่เป็นวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ แล้ว โดยทางราชวิทยาลัยจะนำเข้าและบริหารจัดสรรวัคซีนซีโนฟาร์มคาดว่าเบื้องต้นจะได้มาก่อน หนึ่งล้านโดสภายในเดือนมิถุนายนนี้ แล้วก็จะร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขในการกระจายวัคซีนให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ โดยจะกำหนดให้ขายราคาเดียวกันทั่วประเทศแล้วราคานี้จะรวมประกันโควิดไปแล้วนะครับเป็นประกันวัคซีน ซึ่งขณะนี้เนี่ยได้มีหน่วยงานภาคเอกชนติดต่อขอซื้อเข้ามาแล้วสองรายครับได้แก่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและบริษัทปตท.สำหรับวัคซีนซิโนฟาร์มเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายเช่นเดียวกับซิโนแวคและก็โควาซินนะครับแต่ซิโนฟาร์มนั้นได้รับการอนุมัติจาก ดับเบิลยู เอช โอ แล้ว มีประสิทธิภาพถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถฉีดได้ตั้งแต่คนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุ ซึ่งซีโนฟาร์มถูกนำมาใช้มากกว่า หกสิบห้า ล้านโดสในประเทศจีนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปากีสถานและฮังการีครับ
เรารู้จำนวนแน่นอนนะครับว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ ในเดือนมิถุนาและเดือนต่อๆไปเนี่ยนะครับเราก็จะถามไปใน Public แหละว่ามีกลุ่มไหนบ้างที่ต้องการวัคซีนชนิดนี้ไปใช้เพื่ออะไรก่อนนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนเนี่ยจะเป็นวัคซีนตัวเลือกนะครับไม่ไปปนกับวัคซีน หลักที่ทางรัฐบาลจัดหาให้ประชาชนไทยฟรี วัคซีนชนิดนี้จะเป็นวัคซีนที่ถ้ามีกลุ่มหนึ่งนะครับหน่วยงานหนึ่งหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยอยากจะใช้ก็ต้องมา ขอซื้อไปจากตัวราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ
ด้านนายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.บอกว่ากรณีการลงทะเบียนวัคซีนของซิโนฟาร์มอย.ได้อนุมัติขึ้นทะเบียนวัคซีนซิโนฟาร์มแล้วนะครับถือเป็นวัคซีนชนิดที่ห้าที่อย.รับรอง นำเข้าโดยบริษัทไบโอจินีเทคจำกัดนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือซีโนฟาร์มนี้ผลิตโดยสถาบันชีววัตถุแห่งกรุงปักกิ่ง ซึ่งได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก ถ้าจำกันได้เมื่อวานนี้เรานำเสนอว่าซีโนฟาร์มมี สอง ตัวของปักกิ่งกับของอู่ฮั่น อู่ฮั่น ดับเบิลยู เอช โอ ยังไม่รับรองนะครับ โดยซีโนฟาร์มจะฉีดทั้งหมด สอง เข็มครับ ห่างกัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วัน สำหรับวัคซีน ห้า ตัวที่อย.ไทยรับรองไปแล้วมีอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือมีวัคซีน แอสตราเซเนกา โดยบริษัท แอสตราเซเนกา ประเทศไทยจำกัด สอง ก็คือวัคซีนโคโรนาแว็กซ์ของบริษัทซีโนแวคนะครับ สำหรับของ แอสตราเซเนกา จริงๆแล้วเนี่ยเรามีของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดด้วยนะครับ อันดับที่ สาม ก็คือวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโดยบริษัท Janssen Cilag จำกัด สี่ คือโมเดอร์นาครับโดยบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัด และ ห้า ตัวล่าสุดก็คือซีโนฟาร์มที่ผลิตโดยสถาบันชีววัตถุแห่งกรุงปักกิ่ง ขณะที่วัคซีนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการขอลงทะเบียนกับอย.มี สอง ตัวหลักๆก็คือสปุตนิก วี ของรัสเซียและโควาซินของอินเดีย การแถลงวันนี้ก็มีคำยืนยันนะครับว่าซีโนฟาร์มนี้จะเป็นวัคซีนทางเลือกใครจะฉีดต้องจ่ายเงินเองนะครับส่วนคนที่ลงทะเบียนจะฉีดวัคซีนไปกับเว็บไซต์ของราชวิทยาลัยไปจะได้วัคซีนฟรีของรัฐบาลก็คือซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาจะไม่ได้ซีโนฟาร์มนะครับย้ำตรงนี้ ขณะเดียวกันสำนักข่าวซินหัวรายงานว่ากลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติจีนได้ทำการทดลองวัคซีนของซีโนฟาร์มทั้งสองตัวนะครับเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตาย สองชนิดนี้มีผู้เข้าร่วมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจากต่างประเทศมากกว่า สี่หมื่น คนฉีด สอง โดสห่างกัน ยี่สิบเอ็ด วันเป็นการทดลองแบบสุ่ม ผลการศึกษาพบว่าหลังฉีดไป สิบสี่ วันร่างกายของคนที่ฉีดผลิตแอนติบอดีในระดับสูงและแอนติบอดีที่มีฤทธิ์ปราบเชื้อมีอัตราการสร้างภูมิคุ้มกันใหม่ทะลุ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มผู้ที่รับวัคซีนทั้งสองชนิดซึ่งบ่งชี้ได้ว่าวัคซีนทั้งสองนี้กระตุ้นร่างกายให้เกิดการตอบสนองสร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิดได้นะครับ ขณะเดียวกันสถานการณ์ในประเทศไทยสำหรับโควิด สิบเก้า ยังถือว่าน่าเป็นห่วงไม่น้อยเพราะวันนี้เราพบผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นกว่า สามพันเจ็ดร้อย รายและมีผู้เสียชีวิตใหม่ถึง สามสิบสี่ รายด้วยที่น่าตกใจก็คือ จำนวนผู้เสียชีวิตนะครับส่วนใหญ่นั้นเสียชีวิตในวันที่รู้ว่าพบเชื้อครับ คุณหมอพิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่าวันนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายนะครับแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด รายต่างประเทศ สิบแปด รายจากเรือนจำ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ราย ยืนยันสะสม หนึ่งแสนสี่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย วันนี้หายป่วยเพิ่มขึ้น สี่พันสี่สิบสี่ ราย ยังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย มีผู้ป่วยอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยห้า ราย มีเสียชีวิตเพิ่ม สามสิบสี่ รายนะครับ หนึ่งในนั้นเป็นหญิงตั้งครรภ์ด้วย รวมยอดผู้เสียชีวิตสะสม เก้าร้อยห้าสิบสี่ ราย ซึ่งการเสียชีวิตจากโควิดระลอกแรกอัตราตายนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก หนึ่งร้อย รายก็จะมีผู้เสียชีวิตประมาณราย สอง ราย แต่พอระลอกสามเนี่ยพบว่าอัตราการเสียชีวิตสูงมากขึ้นเกือบเท่าระลอกแรก ส่วนกลุ่มที่มีความเสี่ยงเสียชีวิตยังพบว่าเฉลี่ยอยู่ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ พูดถึงเรื่องการจัดสรรการกระจายวัคซีนคุณหมอพิสมัยก็บอกว่าวัคซีนทั่วโลกตอนนี้ถือว่าเป็นการอนุมัติฉุกเฉินโดยได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก ดังนั้นการบริหารจัดการวัคซีนของไทยในระยะแรกที่เรามีวัคซีนในจำนวนจำกัดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงพฤษภาคมก็เลยเน้นกระจายไปยังกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้ากลุ่มผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัว พร้อมกับมีการสำรองวัคซีนไว้ควบคุมพื้นที่เสี่ยงกรณีเกิดการระบาดฉุกเฉิน ขณะนี้ไทยเริ่มมีวัคซีนเพิ่มมากขึ้นก็เลยตั้งเป้าว่าจะระดมฉีดเข็มแรกให้คนไทยและชาวต่างชาติอย่างน้อย ห้าสิบ ล้านคนภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ แต่ถ้าเกิดใครลงทะเบียนหมอพร้อมไปแล้วก็จะได้ฉีดตามนัดหมอพร้อมแน่นอนนะครับแต่ถ้าลงทะเบียนยังไม่เสร็จก็สามารถลงทะเบียนของแต่ละจังหวัดได้เช่นกทมก็จะมีไทยร่วมใจครับ
นี้เนี่ยพบว่าค่อนข้างจะมีอาการนะคะ คือกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีภาวะที่การเจ็บป่วย แสดงอาการ แล้วก็อาจจะมีการทรุดลงอย่างรวดเร็วนำเข้าสู่กระบวนการรักษา ระยะพบเชื้อจนเสียชีวิตท่านจะเห็นว่าตัวเลขเล็กลงนะคะ จาก สิบห้า วันในระลอกแรก กลายเป็น สิบสอง วัน และตอนนี้ก็คือ สิบสอง วัน และที่น่าสนใจที่กรมควบคุมโรคย้ำนะคะ ก็คือในระลอกเมษายนนี้นะคะ ห้าสิบสี่ รายเสียชีวิตในวันที่พบเชื้อ
ต่อที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างมาเลเซียกันบ้างนะครับเจอกับศึกหนักเลยวันนี้เจอผู้ป่วยรายใหม่สูงถึง แปดพันสองร้อยเก้าสิบ รายถือเป็นตัวเลขนิวไฮอีกครั้ง มาเลเซียมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดทำลายสถิติติดต่อกัน สี่ วันแล้วยอดติดเชื้อสะสมของเขามี ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับ ขณะเดียวกันหัวหน้าทีมอาสาสมัครที่ทำงานด้านการจัดพิธีศพในมาเลเซียบอกว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเป็นการแจ้งจากโรงพยาบาลและญาติผู้ป่วยโดยตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้มีการแจ้งจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่าปีที่แล้วทั้งปีถึง สามสิบ เท่า บางวันเจอผู้เสียชีวิตมากกว่า สิบ รายที่ต้องจัดการเผาในพื้นที่เดียวกัน ส่วนที่สหรัฐก็ยังคงรณรงค์ให้เดินหน้าฉีดวัคซีนกันเต็มกำลังครับล่าสุดผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียประกาศว่าเตรียมเงินรางวัลไว้แล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์หรือกว่า สามพันหกร้อย ล้านบาทจะไว้แจกให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีนให้ได้ชิงโชคกันนะครับ โดยวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้จะจับรางวัลใหญ่ สิบ รางวัลใครที่ฉีดวัคซีนและเป็นผู้โชคดีรับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐเกือบเกือบ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท และนี่ถือเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดเลยนะครับจากการฉีดวัคซีนโควิดในสหรัฐถ้าเกิดเทียบกับในรัฐอื่นๆนอกจากนี้จะมีการจับรางวัลเล็กลงมาหน่อยครับ ห้าหมื่น ดอลลาร์หรือว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาทอีก สามสิบ รางวัล ส่วนคนที่ฉีดวัคซีนอีก สอง ล้านรายนะครับเรียกว่าเป็นรางวัลปลอบใจก็ได้จะได้เป็นบัตรของขวัญมูลค่า ห้าสิบ ดอลลาร์หรือว่าราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ พูดถึงเรื่องวัคซีนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดเราฉีดเข็มแรกไปแล้วฉีดไปยี่ห้อหนึ่งแล้วเข็มที่สองสามารถเปลี่ยนเป็นอีกยี่ห้อได้หรือไม่แล้วกรณีที่เปลี่ยนต้องมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าวันนี้ติดตามหาคำตอบกันได้แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารอื่นๆที่สำคัญกันครับ
การฉีดวัคซีนสลับชนิดนั้นกรมควบคุมโรคชี้แจงว่าในขณะนี้ยังแนะนำให้ฉีดชนิดเดิมไปก่อนจนกว่าจะมีการศึกษาวิจัยออกมาเพิ่มเติมยกเว้นกรณีที่ไม่สามารถหาวัคซีนชนิดเดิมฉีดได้หรือมีอาการไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีนชนิดเดิม ถ้าต้องการฉีดวัคซีนเพิ่มหลังรับวัคซีนครบสองเข็มไปแล้วกรมควบคุมโรคชี้แจงว่ายังไม่มีข้อมูลแต่ไม่มีความจำเป็นต้องฉีดเพิ่มหากฉีดครบไปแล้วในปีนี้ยกเว้นจะมีข้อมูลที่นำไปสู่คำแนะนำใหม่ การรับฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสติดโควิด สิบเก้า เนื่องจากวัคซีนป้องกันไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หลังฉีดวัคซีนถ้าติดเชื้ออาการจะน้อยลงลดอัตราการเสียชีวิตลดความรุนแรงที่จะเข้าโรงพยาบาล
หายใจแล้วไปต่อ Halls เอ็กซ์ เอส
ใช้เทพไทยควรใช้แค่ไหนครับ
ใช้นิดเดียวค่ะ
แค่เมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกสะอาดทั่วทั้งช่องปากแล้ว
เพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้นานคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดเราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เหตุใดต้องเปิดเสื้อหม่อมฉัน
ข้าทำไม่ได้เหรอ
แต่ว่าพวกเรายังไม่ได้เข้าหอกัน
แล้วเจ้า อยากเข้าหอตรงนี้ไหม
อืมอืม
Try it first.
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาวดูขาวขึ้นถึงห้าระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย
อย่ารอช้าซื้อ Vanish ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง หนึ่ง มิถุนายนนี้
Carrier Color Smart หน้ากาก Magic Color ตกแต่งลงตัวทุกสไตล์ Turn on สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi เช็คค่าไฟได้แบบ Real Time ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ Carrier Color Smart
สนับสนุนโดยรับชม สอง ช่องพรีเมียมจาก บี บี ซี ผ่านบริการ สาม บี บี กิกะทีวี
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับมีหนุ่มเพชรบูรณ์คนหนึ่งเขาอ้างว่าตัวเองนั้นอาเจียนออกมาเป็นเลือดแถมยังมีตะปูออกมาด้วยสี่ตัวครับเชื่อว่าตัวเองน่าจะโดนของน่าจะโดนคุณไสยมนต์ดำใส่แน่นอนแต่เรื่องนี้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ไม่เชื่อนะครับตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดตะปูมันลงท้องไปจริงๆตอนที่อาเจียนออกมาน่าจะติดหลอดอาหารไปแล้วหรือเปล่าครับ ตะปูทั้งสี่ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมยาวขนาดนี้นะฮะนายอภินันท์ขวัญพุทธอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เขาอ้างว่าเพิ่งจะอาเจียนออกมา คือนายอภินันท์เล่าว่าขณะที่ตัวเองพักผ่อนอยู่ในห้องในพื้นที่ตำบลบางสาวธงอำเภอบางสาวธงจังหวัดสมุทรปราการจู่ๆก็ร้อนท้องวูบวาบหายใจติดขัดก็เลยมานั่งที่ลานจอดรถด้านหน้าหอพัก หลังจากนั้นไม่นานก็อาเจียนออกมานะครับบอกว่าตอนอาเจียนเนี่ยเจ็บมากแล้วมันก็ออกมามีตะปูออกมาทีละตัวทีละตัวก็เลยตะโกนให้แฟนมาดูนะครับแล้วก็แจ้งเจ้าของหอพักให้ช่วยแจ้งกู้ภัยมาช่วยด้วย หนุ่มรายนี้ยังบอกว่าก่อนหน้านี้เคยถูกทำคุณไสยแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งแรกเนี่ยหนักกว่านี้ด้วยจนต้องไปทำพิธีรดน้ำมนต์กับพระหลายครั้งอาการถึงดีขึ้น และเพิ่งมาเกิดขึ้นอีกครั้งก็วันนี้เนี่ยแหละครับยืนยันได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเรื่องจริงครับ
มันออกมาพร้อมกันหรือออกมาทีละตัว
ออกออกออกมาพร้อมกันเลยครับสี่ดอกเลยพุ่งออกมาเลยค่ะ
แล้วเราไม่เจ็บคออ่ะ
คือเจ็บเจ็บแค่ท้องครับแล้วก็อ้วกออกมาเลย
แล้ว อืม
ทั้งร้อนทั้งอะไรแล้วแบบพออ้วกออกมาอ่อนเพลียเลย
อืม แล้วตอนเนี้ยลำคอรู้สึกยังไง
ก็ปกติครับแต่ตอนนี้คือแบบปวดท้องแล้วก็ร้อนร้อนอยู่
ยังร้อนท้องอยู่
ครับผม
อย่างไรก็ตามอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดตะปูมันเข้าไปในท้องจริงคงจะติดตลอดท่อทางเดินอาหารแล้วไม่น่าจะอาเจียนออกมาได้นะครับ ที่เป็นไปได้ก็คือเอาตะปูเข้าทางปากแต่ยังไม่ไปถึงหลอดอาหารและหลังจากนี้คงต้องให้แพทย์วินิจฉัยว่ามีร่องรอยบาดแผลที่ทางเดินอาหารหรือไม่ครับ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพสุดแปลกนะครับที่ใครหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าอาชีพแบบนี้จะสามารถสร้างรายได้ถึงเจ็ดหลักได้อาชีพที่ว่าคืออะไรและเขามีเทคนิคอย่างไรให้สร้างรายได้เยอะขนาดนี้ติดตามได้กับช่วงนี้เศรษฐกิจติดดาวครับ
ได้เห็นอาชีพไอเดียสุดแปลกและน่าทึ่งของหนุ่มฟิลหรือนายกัสมาพรหมณีอายุ ยี่สิบสอง ปี ที่ได้รวมกลุ่มสร้างทีมสร้างรายได้ด้วยการผุดไอเดียขึ้นหลังเรียนจบ ซื้อลูกเหยี่ยวสายพันธุ์แฮร์ริสฮอคมาเลี้ยง และฝึกให้ไล่นกตัวอื่นที่มาก่อกวนหรือทำรังตามบ้านเรือนประชาชน ตึก โรงสีข้าว ไร่นาพืชผลทางการเกษตร คุณฟิลเจ้าของเหยี่ยวเล่าให้ฟังว่า ด้วยความที่ชอบเลี้ยงนกมาตั้งแต่เด็กพอโตมาเรียนจบเลยได้ตัดสินใจไปซื้อลูกเหยี่ยวสายพันธุ์แฮร์ริสฮอคสายพันธุ์ของประเทศสเปน ซึ่งเป็นเหยี่ยวนำเข้าแบบถูกกฎหมาย ต้นสายมาจากสเปน ส่วนวิธีการที่ทำให้เหยี่ยวเชื่อฟังนั้น ต้องมีนกหวีดคอยเป่าเรียก และต้องให้อาหารเป็นรางวัลกับเหยี่ยว เหยี่ยวถึงจะบินกลับมา ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ว่าจ้างบอกว่า วิธีการนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหลังจากนั้นนกที่ก่อกวนก็จะไม่กลับมาในพื้นที่เลย เมื่อพูดถึงรายได้อาชีพสุดแปลกนี้บอกเลยว่าเดือนเดือนหนึ่งรายได้อยู่ที่ แปดถึงเก้า แสนบาทต่อเดือน
เลี้ยงมาตั้งนานแล้วก็เริ่มฝึกฝึกให้เขา บินให้เขาไล่นกอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมมาเล็งเห็นปัญหาครับของอย่างเช่นโรงงานเนี่ยครับ ก็มีปัญหานกเยอะนก อุจจาระใส่สินค้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างเช่นฟาร์มหรือว่าโรงสีอะไรเงี้ยเขาจะพาเชื้อโรคมาครับ ผมก็เลยว่า นี่แหละผมก็เอาตรงนี้ไปใช้เป็นการ ใช่ครับให้เป็นประโยชน์แล้วถ้าเป็นโรงงานโรงสี ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณหกหลักครับต่อเดือน
ซึ่งหากใครอยากลองทำอาชีพสุดแปลกที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น แต่ได้รายรับกลับมาเป็นหลักแสนแบบนี้ ก็สามารถลองหาวิธีเลี้ยง หรือฝึกสอนเหยี่ยวแบบคุณฟิลได้ หรืออยากจะขอคำแนะนำ หรือจะโทรเรียกให้คุณฟิลไปขับไล่นกที่เข้ามาก่อกวน ก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ได้เลยนะคะ เศรษฐกิจติดดาวต้องขอยกนิ้วชื่นชมไอเดียอาชีพสุดแปลกให้กับคุณฟิลด้วยล่ะค่ะ
อายุแค่ ยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับทำอาชีพสุดแปลกและสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับ ปิดท้ายรายการวันนี้เนื่องจากอิทธิพลของไซโคลนยาอาสที่อินเดียนะครับส่งผลให้ตอนนี้ประเทศไทยหลายพื้นที่เจอกับฝนฟ้าคะนองรวมไปถึงที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีด้วยครับ ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อเช้านะครับเจอกับฝนฟ้าคะนองและคลื่นลมแรงครับพัดถล่มทำให้หลังคาของร้านค้าขายของสดที่ตลาดเช้าปลิวว่อนได้รับความเสียหายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะครับ แล้วก็ยังมีเสาไฟฟ้าที่หักโค่นด้วยหนึ่งต้น ทางแม่ค้ารายหนึ่งก็บอกว่าขณะที่ยืนขายของอยู่มีลมจากทะเลพัดเข้ามานะครับทำให้หลังคาของร้านค้าหลายร้านปลิวว่อนหายไปตอนนั้นพ่อค้าแม่ค้าต่างก็วิ่งหนีตายกันอลหม่านเลยแหละครับ ยังไงช่วงนี้ต้องระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนกันด้วยนะครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ